วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
เราต้องเอาความดีเข้ามาในตัว เข้าใจใช่ไหมเอาความดีเข้ามาในตัว หรือจิตใจเราที่
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
ใจร้ายทำให้เราเนี่ย
บนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
โกรธใส่คนอื่นอาละวาดใส่คนอื่นอย่างเงี้ย
ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
สมมติหนูใช่ไหมตะโกนเสียงดังใส่พ่อ
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
บอกว่าไปใกล้ๆอย่างเงี้ย ไม่ดีเราต้อง เอาสิ่งร้ายออกไป
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธา
เราต้องเอาสิ่งดีเข้าตัว ถ้าเราไม่เอาสิ่งดีเข้าตัวมันก็จะ
ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
ติดอยู่กับเราตลอดแล้วเวลา เราไปไหน
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน
เขาก็
วอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
มีแต่คน รังเกียจแล้วก็ไม่มีใครเข้าใกล้เพราะว่า คนนี้ ชอบโมโห หนูอยากให้พ่อมีคนคุยกับพ่อเยอะๆพ่ออย่าตะโกนเสียงดังใส่คนอื่น อย่าอาละวาดใส่คนอื่นถ้าเรารู้ว่าเรามีความ โหดร้ายมีความโกรธอยู่ในตัวเราต้องรีบไล่มันออกไปอย่างพญามาร ยักษ์ที่อยู่ในตัวเราอะที่อยู่ในจิตใจเราไม่ก็
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
หัวใจที่ แบบ ใจร้ายทำให้เรา
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
รู้สึกว่า โกรธ
ถึง
ใส่คนอื่นอะ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
แบบนั้นอะ เราต้องไล่มันออกไป
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่
เราต้อง พยายามต่อสู้ให้มัน
นวลน้อง
เราต้องพยายามต่อสู้ให้มัน กลัวแล้วก็ให้มันออกไปจาก
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธา
ตัวเรา แล้วคนเราอะ
ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
จะไม่โกรธ ใครเลยแล้วก็ จะมีแต่คนมาเข้าใกล้
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน
มาคุยกับเรามา
วอนให้ใจน้องไม่มีใคร
ทำอะไรเรามาคุยกับเรา
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ถ้าพ่ออะเห็นคนที่โหดร้ายนะพ่อต้องรีบ เตือนเขาถ้าเขามาโกรธใส่พ่อพ่อก็ต้องรีบหนี เพราะว่าเขาเป็นคนไม่ดี
อืม อืม
แบบนั้นเขาแปลว่าคนไม่ดี
อืม
หนูไม่อยากให้พ่อเป็นคนไม่ดีโดนตำรวจจับ เพราะว่าคนที่ตะโกนใส่คนอื่นน่ะรู้ไหมว่าโดนจับมาหลายคนแล้วนะ
อืม
ไม่อยากให้พ่อโดนแบบนั้น
โอเค
หนูอยาก
ก็เข้าใจ
อยู่ชีวิตรอดต่อไปจนถึงแก่
อืม
หนูอยากให้พ่ออยู่กับหนูนานๆ
โอเคครับ